ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเพราะว่ามาแล้ว มาอีกแล้วจ้ามาบรรยากาศเย็นๆมาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของเพจเหมือนเดิม คลิปนี้ทุกคน แพรวาจะมาพามาแอบดู พ่อครัวทำกับข้าว วันนี้มีเมนู นะเตรียมของไว้เรียบร้อยหมดแล้ว เมนูเด็ด เดี๋ยวแพรวาจะถ่ายแอบให้ดู แอบถ่ายให้ดู ก่อไฟออกมาทำหน้าบ้านเหมือนเดิมวันนี้ฝนตก บรรยากาศดี เมนูวันนี้คืออะไรคุณ ปลาดุกผัดพริกสด แต่ว่า จะเป็นปลาดุกทอดกรอบเนาะ ใครไม่ชอบทอดก็ไม่ต้องทอดแต่ว่าดิฉันกลัวคาว ฉันก็เลยจะต้องทอดตกเลยตกไปข้างทางเหรอ ทางเลย
ของข้างบ้าน
<laughs> ตกไปในคลองข้างบ้านด้วยล่าสุด นางวันนี้นางทำกับข้าวให้แพรวากินจะบอกว่าหลายคนเอาทักมึงนั่งอยู่แต่หน้าบ้านนี่มึงไม่ไปไหนมาไหนเลยเนี่ย เมื่อก่อนน่ะไปบ่อยจ้ะ
บรรยากาศยามเย็น
บรรยากาศยามเย็น ก็บอกว่า ขายของเมื่อก่อนน่ะจนลูกค้าได้ ตามหา เห็นรถเขามาแวบ หันมากำลังเข้าไปเอาตังค์เนี่ยเห็นเปิดร้านกำลังจะเข้าไปเอาตังค์อ้าวมันหาย <laughs> เป็นแบบนั้นก็เลย เดี๋ยวนี้ปรับปรุงตัวแล้วอยู่บ้านขึ้นบ่อยขึ้น ไปเดี๋ยวให้คุณชายทอดปลาดุกเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูนางทำกันนะ ส่วนผสม อันนี้เป็นพริกสดตำใส่กระเทียมไว้นะ แล้วก็จะใส่พริกแกงด้วยหน่อยนึงแล้วก็มีกระชาย ใบมะกรูดพริก อันนี้ พริกไทยสดแล้วก็กะเพรา จะใส่กะทิด้วยนะสูตรเนี้ย แล้วก็เครื่องปรุงก็มีน้ำปลา น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว ไปดูทอดปลา อ้าวคนหาย นี่ ทอด ดูท่าทอดปลาท่าก่อน บรรยากาศได้ที่ไปทำในบ้านคือ ปลามันเหม็นเนาะ มันเหม็นคาว ไม่อยากให้ทอดในบ้านแล้วก็เลยให้มันก่อไฟทอดข้างนอกมันจะได้ไม่เหม็นบ้านในครัว ดูนางทอดไปเรื่อยๆ ทำหน้าเหมือนโดนบังคับนะ สวัสดีครับ FC อยากไหว้สวยๆด้วย น่ารักนะ สั่งให้ทำอะไรก็ทำ นูน ไปเดี๋ยวค่อยมาดูตอนนางทอดตอนนางพัด ปลาทอดได้แล้วนอน เอาไม่ต้องกรอบมากอะ ขนาดนี้กำลังดี ไปเดี๋ยวเราจะไปผัดกัน เสียงว่าพร้อมพร้อมพร้อมได้คนตากล้องกับพร้อมคือกัน นู่น ดูนางทำ ไม่เราจะไม่ได้แบบว่า อันนี้ขั้นตอนอะไรมากมายให้ดูบรรยากาศการทำกับข้าวกันแล้วกัน ใส่ไอ้นี่ลงไปแล้วเดี๋ยว
นั่นแหละ
พริกกับกระเทียม ท่าเนี่ยเนาะ บรรยากาศฝนทุ่งตกเนี่ยน้ำขังเต็มเลยเห็นไหม
ทำกับข้าวบนคลองนี่
ทำกับข้าวบนคลอง นี่แหละกลิ่นมันจะไม่อับในบ้าน ลูกมือแล้วเนี่ย
หลังมา
ลูกมือเชฟเต้ พอไหม
เราจะมัก มักเผ็ดมากหรือเผ็ดน้อย
เผ็ดมาก ลูกมือเชฟ
วันนี้รีบทำเมื่อวานเขาจามทั่วบ้าน
เมื่อวานมืดพูด ให้มันหอมก่อนนะคุณ ใส่พริกแกงลงไปด้วย เสร็จแล้วก็ตามด้วยกะทิแกะกะทิ ควบคุมการผลิตเต็มไปวาน ผัดให้หอมหอมหรือยังล่ะ หอมหรือยัง
ยัง หอมแล้วเมื่อเช้า
อะไรหอม
นะ
หอมอะไร
รอจามพร้อมกันเหรอ
ใส่เอาให้มันหอมก่อนแล้วก็ค่อยใส่ อันนี้ลงไป กะทิ นั่นมาแล้ว
จามยังเธอ
เขาไม่จามหรอกเขาวันนี้เขา อัจฉริยะ
ไปแล้วเนาะ
yes ใส่ไป โอ้โหมาแล้วกิน อ้าว ผัดแห้ง
หอมไหมครับ
หอมเกิน
หอมได้ปะ ฮะ
หอม ใส่น้ำเปล่าด้วย ใส่น้ำ ผัดไปก่อน อีกก็ได้ น้ำมันเยอะได้เดี๋ยวมันก็เข้าไปในเนื้อปลาหมด ปลาดุก
ล้างครกเลยนะ
ใช่ ปลาดุกผัดพริกสด มาก็เห่า เดือดแล้วเดือดแล้ว
รอให้เดือด
แล้วก็ปรุงรสเลยพ่อ
รอให้เดือดแล้วก็ปรุง
เชฟ ตอนกลางวันนางจะทำในบ้านนะแต่ตอนเย็นบางทีก็ออกมาทำข้างนอก แต่ว่า อันนี้อยากออกมาทำข้างนอก เห็นบรรยากาศเฉยๆหรอก ดึนดึนดึน
รอ
อันนี้เป็นมีหน่อแล้ว น้ำปลา อะไรวะ ซอส
ซอสฟ้าเขียว
ฝาเขียว ดึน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 
สัตว์เลี้ยงนาง
สัตว์เลี้ยงของลูกสาว
สัตว์เลี้ยง
แมวเหมียว สัตว์เลี้ยงนางกิ๊ก ลูกสาว โอ้ดูมันแขน หอมมากทุกคนบอกเลยว่าหอม ถ้ายืนดมอยู่เนี่ย วันนี้อยู่กันสองคน ฝั่งนู้นเขาเดินไปเดินมาแล้วก็ น้องลูกสาวน้องกิ๊กมันนอนมันนี่มันหยุดงานมันก็เลยนอนหมดวี่หมดวันเลย ก็เลยอยู่กันเหงาๆน้องชายก็กลับบ้าน พาลูกไปฉีดวัคซีน ตอนนี้ก็เลยอยู่กันสองคนก็คิดว่าจะกินอันนี้แหละอย่างเดียวละมั้ง ประมาณนั้น
ขาดคุณแบบไหนวะ ขาดอะไร ปลา
น้ำปลาได้ใส่น้ำตาลยังไง
ชอบหวานเหรอ เผ็ดได้ไหม
ได้ แต่พริกไทยดำมันตำใส่ลงไปแล้วมันเผ็ดดีนะ
มันหอมอยู่ เนี่ย
ได้ที่แล้วใส่ลงไปเลยค่ะ ปลาดุก คนนะคะ ช่วยกันทำ บุย เธอมันได้อ่ะ น่ากินอ่ะ
ผักไป
พอละ รึนกระชายจะได้หอมๆ รถจอดเยอะนะเขามาตลาดกัน ได้อยู่นะสีสัน ใส่ลงไปได้แหละ น่าจะมีน้ำกว่านี้สักหน่อยนะ
มันอยู่
เติมน้ำไหม เหมือนปลามันดูดน้ำไปหมดเลย
มันดู
โอ้ยไม่เอาแล้วกะทิอ่ะ สีสันมันได้อยู่
รสชาติ
รสชาติก็ได้หอมมากหอมทะลุกล้อง
ปิดแก๊ส
ได้แหละ ใส่น้ำอีกนิดนึงไหม
ได้เยอะว่า ปิดแก๊สแม่
เรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวมาชิมกัน ฝีมือเชฟเต้ แซ่บนะ
เนี่ยต้องอย่างนี้กับแกมที่ทำด้วยกับข้าวนะ
ต้องซอยจุ
บ้าน
กับข้าวด้วยกับแก้มด้วย
ต้องซอยจุ
อย่าง ซอยจุ กินบ่เป็นเว้ย
บ่เห็นบอกของอีทอ่ะละลายมันสวบเลย
ได้ มันไม่มีน้ำเลยเนาะ
เลย เออเราใส่น้ำน้อยโพด
ผัดแห้ง
ก็ใส่ผักหลายมันอันนี้
ฮะเอาน้ำปลาปะ
เอา
นะ
นี่ไงน้ำปลา
ไม่ใช่ไม่เค็มนะแต่ต้องราดข้าวให้ข้าวมัน ลื่นๆนิดนึง
มีรสชาติไหม
มา วันนี้ว่าจะไปวิ่งกันแต่ไม่ได้ไป
โอ้โหตก ติดปลาเวลาหิว
Yeah.
จะกินอะไร
ครับผม
น้องตัดต้นไม้มั้ง วุ่นอยู่ เดี๋ยวเข้ามานอนนี่แหละวันนี้
นะเออ วันนี้ใครจะโดนข่มขืน
เดี๋ยวนี้หรอก
เขานอนอย่างเดียว
อืม
เรานอนอย่างเดียวเราไม่สน เขาเรียกอะไรนะ
ฮะ
ปลาดุกผัดพริกสด
ใช่ ถ้าสูตรมันจริงๆอ่ะ ต้อง
ไม่ทอด
ไม่ต้องทอดแต่ว่ามันกลัวมันคาวไง
ไม่คาวแต่น้ำไม่เยอะ เดือดเลย นี่มันแค่ผัดฉ่ามันเหมือนผัดฉ่าผัดฉ่านะ
อืม
เหมือนผัดฉ่าเนี่ย
ผัดฉ่าเลยนะ
ใช้ทอดกับไม่ทอดเฉยๆนะ
อืม อืมผัดฉ่าเลยนะ
แต่ว่าอันนี้มันใส่กะทิผัดฉ่าไม่ใส่
อืมใช่
ต่างกันแค่อันนี้กะทิก้อนเดียว
อืม
ชิป
อ้วนไหมวะ
อ้วน
อืม
ต้องลด
เอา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  เอาห้องแถว แถวนั้นเขาติดยศกันเนี่ย
อืม
ได้ติดยศเลย ไม่จาก ไม่จากเขาสั่งมาไหม
ข้าวมา
ดูก่อนเลย
อร่อย
รุ่นน้องมาบอก พี่ชุดนึงออกมันเอ ชุดนึงออกมาได้หมดได้ชุดสองก็จะออกแล้วตัว
ลองเติมน้ำสักนิดไหมจะจืดไหมไม่จืดหรอก
จืดก็ใส่น้ำปลาเหรอ
จืดใช้น้ำเปล่า
อร่อย ให้ได้
ถ้าไม่โรยเกลือจะไม่อร่อยเนี่ย
บุ๋ย
โรยเกลือไป5 เม็ด
ไปกินข้าวแล้ว